ดีจ้าเพื่อนๆ FC ทุกท่าน เรามาดูบนอีกสูตร สูตรเก่ามาทำอีก ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ประจำวันที่ 16/9/67 บน 7 แล้ว EP ที่ 7 แล้ว ครึ่งแล้ว ครึ่งทางแล้วจับคู่ ก็เป็นเขียนเจ็ด เราจะย้อนดูคือ 407 041 ไม่ต้องซ้ำเยอะเพราะว่าใช้ตัวเดียว เอา 1 ลงมาเลยกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 เอาอยู่ในกรอบนี้แหละ ในกรอบนี้ 4 ตัวมาตัว หน่วยบวก 4 ได้ 6 ได้ 7 ได้ 0 ได้ 1 ก็คือ เราใช้ 2 ตัวนี้เคยทำแล้ว 5 6 5 7 5 0 5 1 6 6 6 7 6 0 6 1 เลขหลักร้อยเราก็คือ 58 หลักร้อยเรารู้แล้ว เอาตัวเลขมาให้เลย <laughs> ก็คือ 5 6 7 5 6 8 2 หาง เลขออกไปที่ 6 7 5 6 7 8 8 6 7 5 6 7 เดี๋ยวจะผิด ออกไปที่ 8 6 7 5 6 7 ต่อมาเลขที่ออกก็คือ 905 905 8 6 7เหมือนเดิมเราใช้ หลักหน่วยมา7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8เราเอาอยู่ในกรอบนี้0 1จับคู่ก็คือ0 2 0 3 0 6 0 7 1 2 1 3 1 6 1 7เลขที่ออกก็คือ0 6เลขล่างของเราจะมี6กับ9เลขหลักร้อยได้6กับ9มันมีสูตรของมันอยู่ บอกไปคลิปก่อนก็บอกอยู่ เดี๋ยวลงให้แล้วเดี๋ยว ย้อนดูได้6 0 6 9 0 6เลขออกไปก็คือ6 0 6 0 6อยู่ในเล่มนี้ไม่มี เอาไว้ใช้หลักร้อย ต่อมาเลขที่ออกก็คือ6 0 6เราเอา6ลงมาเลย6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7เลขในกรอบนี้มาตัว ในกรอบนี้มาตัวหนึ่ง หลักสิบเราเอา หลักสิบมาจับเอาเลย จะเป็นหน่วยเป็นสิบอยู่ในนี้ เราจะใช้สองตัวนี้แหละ ก็คือ0 1 0 2 0 5 0 6 1 1 1 2 1 5 1 6 ได้มาเรียบร้อยแล้ว หลักร้อยของเราก็คือ5กับ8 5กับ8นี้เราจะเอาไหน511ชอบไหมคะ515มาที่7อีก ออกมา517ด้วยกันไว้ไม่มีแต่ลงให้ เอา17ด้วย517ด้วย3ก็อยู่นอกกรอบนี่มันจะมาแถวนี้นี่ หรือมันจะมา19 13 17 17 15 17 19 31วะ จะมาอย่างนี้แหละ8 1 1ด้วยจ้ะ ถ้ามันจะมาเบิ้ลดิถ้ามันจะมาเบิ้ลก็มา11 8 1 5กันไว้คือ8 1 7นี่ตัวกันด้วยจ้ะกันไว้17คือตัวที่เรากันมันไว้ เพราะว่ามันมาที่17 สี่ตัวนี้ สี่ตัวนี้ก็ระวัง มี57ถ้าเลขคี่ ถ้ามาคี่ก็มา57ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น ดูเพื่อเป็นแนวทาง ไปที่15นี่แหละ11ใครชอบมั้งคะ11แต้ม2เลย ถ้าจะใช่ ถ้ามาเบิ้ลเลย วันนี้มันจะมาเบิ้ลวะเบิ้ล11ถ้าเบิ้ล11โอ้โห คักไปเลย คักขนาดถ้าเบิ้ล11ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น หรือเลขที่ชอบมากก็คือ516 816เยอะไปไหมนี่เยอะไปไหม ไม่เยอะหรอกถ้ามันถูก516แต่11นี้ชอบเองแหละไม่มีใครชอบก็ชอบเอง เพราะว่า ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น 516 816 ก็น่าลุ้น 15 16 25 12 ใครชอบก็จัดไป ไม่ได้ตัดทิ้ง ที่แอดถูกเพราะจัดหมดนี่แหละ <laughs> ชุด 12 ชุดตัดออกเหลือ 9 ชุดก็จัดหมดเลยได้ 06 อยู่ นี่จัดไปชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นแอดชอบ 15 11 15 ถ้าจะมาเบิ้ลมาหามก็มาตัวนี้แหละ หาม เบิ้ลตัวนี้ แต่ถ้าไม่เบิ้ลไม่หามก็ตัวนี้กับตัวนี้ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านจ้า ดูคำเตือน คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า